ไฮโปของเราด้วยกระบวนการผลิตที่พิเศษเขาจึงย่อยแล้วดูดซึมง่ายภายใน 23 นาที และที่สำคัญในไฮโปเราใส่เทคโนโลยี FIR ไปด้วยนะคะ Far Infrared ก็จะทำให้การย่อยและการดูดซึมรวดเร็วยิ่งขึ้น ในไฮโปร 1 ซองนะคะ เรามีโปรตีนถึง 10 กรัม แต่ให้พลังงานต่ำเพียงแค่ 106 แคลอรี่ มีวิตามินและแร่ธาตุที่ครบ มันจึงเป็น perfect food ที่ดีสะดวกรวดเร็ว เหมาะทั้งเป็นมื้อเช้าที่เร่งด่วน เป็นอาหารเพื่อการควบคุมน้ำหนัก เป็นอาหารเสริมสำหรับผู้ที่ต้องการดูแลสุขภาพ ถ้าวันนี้จะถามถึงสารอาหารอะไรที่จำเป็นเป็นตัวแรกที่เราจะต้องรับประทานให้ครบ ให้เพียงพอกับที่ร่างกายเราต้องการ เพื่อป้องกันภาวะการป่วย การเสื่อมของร่างกายรวมถึงภาวะของการแก่ก่อนวัย สารอาหารนั้นก็คือโปรตีนค่ะ เราเรียนกันมาตั้งแต่เล็กๆแล้วนะคะว่าโปรตีนเป็นสารอาหารที่สำคัญต่อร่างกายที่จะไปช่วยสร้างส่วนต่างๆของร่างกายและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอภายในร่างกายเรา แต่วันนี้ถ้าเราจะรับประทานโปรตีนจากเนื้อสัตว์เพียงอย่างเดียว สิ่งที่เราจะได้แถมมานั่นก็คือภาวะของไขมันที่เพิ่มสูงขึ้น แล้วก็จะเข้าไปสะสมเป็นปัญหาให้กับร่างกายเรา วันนี้เก๋มีตัวเลือกค่ะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ไฮโปรค่ะซึ่งไฮโปรของเราเป็นผลิตภัณฑ์โปรตีนจากพืช ซึ่งจะสามารถเสริมและทดแทนโปรตีนที่เราไม่เพียงพอในแต่ละมื้ออาหารได้ เนื่องจากเขาเป็นพืชเขาจึงไม่มีไขมันและไม่มีคอเลสเตอรอลเลย เราเลือกใช้โปรตีนสกัดจากพืชถึง 4 ชนิด ชนิดแรกก็คือโปรตีนจากต้นอ่อนของข้าวสาลี ชนิดที่ 2 ก็คือโปรตีนจากสาหร่ายคลอเรลล่า ชนิดที่ 3 ก็คือโปรตีนสกัดจากถั่วเหลือง และชนิดที่ 4 ก็คือโปรตีนจากข้าว ทีนี้เรามาดูชนิดแรกโปรตีนจากต้นอ่อนข้าวสาลี เขาให้ปริมาณโปรตีนสูงถึง 70% มีสารที่จะช่วยล้างสารพิษภายในลำไส้แล้วก็ระบบทางเดินอาหารเรา เขาให้กรดอะมิโนจำเป็นที่ร่างกายเราต้องการครบ และตัวที่ 2 ก็คือโปรตีนจากสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินหรือสาหร่ายคลอเรลล่า เนื่องจากเขาเป็นพืชเซลล์เดี่ยว เขาจึงให้กรดอะมิโนจำเป็นเทียบเคียงเนื้อสัตว์ได้เลย แต่ข้อดีของเขาก็คือเขาให้โปรตีนสูงถึง 90% และเขาย่อยแล้วดูดซึมง่ายกว่าโปรตีนจากเนื้อสัตว์ถึง 4 เท่า ตัวที่ 3 ก็คือโปรตีนสกัดจากถั่วเหลือง ซึ่งเราได้สกัดเอาส่วนที่เป็นคาร์โบไฮเดรตออกหมดแล้ว ให้โปรตีนสูงถึง 90% ตัวที่ 4 โปรตีนจากข้าวจะมีสาร BCAA ก็คือ Branched Chain Amino Acid ซึ่งเป็นตัวช่วยกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อ ก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการลดน้ำหนัก หรือว่าออกกำลังกายและต้องการเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้เพิ่มขึ้น ในผลิตภัณฑ์ไฮโปเราใส่โปรตีนจากพืชที่หลากหลายถึง 4 ชนิด เพื่อให้เราได้กรดอะมิโนจำเป็นที่ครบถ้วนทั้ง 9 ตัวครบ เพราะฉะนั้นมันจึงถือว่าเป็น perfect food เลย แล้วนอกจากโปรตีนจากพืชที่เราใส่ไปแล้ว เรายังใส่สารสกัดจากกีวีที่ช่วยในเรื่องของการดูดซึมโปรตีนได้ดีขึ้น แล้วก็ยังมีกัวกัมที่จะช่วยทำให้ ระบบทางเดินอาหารทำงานได้ดีขึ้น ไปเพิ่มใยอาหารก็จะทำให้ระบบขับถ่ายของคุณทำงานได้ดีขึ้น แล้วก็ยังมีครีเอทีนโมโนไฮเดรตซึ่งเป็นตัวกระตุ้นช่วยให้ร่างกายเราเอาพลังงานจากแป้งและน้ำตาลที่เรากินเข้าไปมาใช้งานได้อย่างเต็มที่ก่อนที่มันจะไปสะสมเป็นไขมันเพิ่มนะคะ เพราะฉะนั้นไฮโปรจึงเหมาะกับคนที่ต้องการโปรตีนเพิ่มสำหรับคนที่ทานโปรตีนไม่เพียงพอในมื้ออาหาร และไฮโปรยังเหมาะกับคนที่สุขภาพไม่แข็งแรงหรือว่าป่วย ต้องการดูแลร่างกายโดยการได้รับโปรตีนเสริมเข้าไปไฮโปรข้อดีก็คือย่อยแล้วดูดซึมง่าย เท่านี้ถ้าเราทานโปรตีนจากเนื้อสัตว์ มันจะใช้เวลาย่อยกว่าจะดูดซึมเนี่ยถึง 4 ชั่วโมง แต่ไฮโปของเราด้วยกระบวนการผลิตที่พิเศษเขาจึงย่อยแล้วดูดซึมง่ายภายใน 23 นาที และที่สำคัญในไฮโปเราใส่เทคโนโลยี FIR ไปด้วยนะคะ Far Infrared ก็จะทำให้การย่อยและการดูดซึมรวดเร็วยิ่งขึ้น ในไฮโปร 1 ซองนะคะ เรามีโปรตีนถึง 10 กรัม แต่ให้พลังงานต่ำเพียงแค่ 106 แคลอรี่ มีวิตามินและแร่ธาตุที่ครบ มันจึงเป็น perfect food ที่ดีสะดวกรวดเร็ว เหมาะทั้งเป็นมื้อเช้าที่เร่งด่วน เป็นอาหารเพื่อการควบคุมน้ำหนัก เป็นอาหารเสริมสำหรับผู้ที่ต้องการดูแลสุขภาพสำหรับวิธีการทานนะคะไฮโป 1 ซอง ผสมน้ำประมาณ 150 ml ถ้าจะให้อร่อยแนะนำเป็น shake ค่ะ จะทำให้ไฮโปรแตกตัวได้ดี แล้วก็มีรสชาติที่อร่อยสำหรับน้ำสามารถทานได้กับน้ำอุณหภูมิปกติ หรือจะเป็นน้ำเย็นก็ได้ อย่าลืมนะคะ ให้ไฮโปเป็นตัวช่วยในการดูแลสุขภาพของทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ